ค่ะตอนนี้นะฮะก็อยู่กับเราสามคนค่ะสวัสดีพี่มดดำค่
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับพี่มดครับ
ะ
สวัสดีนะฮะขอต้อนรับสู่แฉแต่เช้าวันนี้เหลือแต่วิทยุเนาะ
ใช่ค่ะ
เราเหลือแต่วิทยุนะฮะก็ว่ากันไปแน่นอนครับกับการกลับมาของสี่แผ่นดิน
ค่ะ
The Musical เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่เหลือเกิน
ค่ะ
การกลับมา restage อีกครั้งหนึ่งนะฮะครั้งนี้มีการเปลี่ยนหลายคนเลย
ใช่ค่ะ
รู้สึกจะมีเออคุณไอซ์สลันยู
ใช่
ไอซ์สลันยูไปเล่นด้วยนะฮะแล้วก็มีเดอะสตาร์ใหม่
ค่ะแล้วก็ อาเมนน้องอาเมน
อ๋อน้องอาเมนอ่ะแน่นอนครับผู้จัดงานนี้คุณบอย ถกลเกียรติวีรวรรณอยู่กับเราแล้วฮะสวัสดีพี่บอยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่บอยคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอพี่บอยเลยนะฮะ
เออนั่นน่ะสิครับ
นะฮะ เอาละครับแน่นอนพี่บอยครับการ restage พี่บอยเดี๋ยวก่อนนะพี่บอยแบ่งแบ่งร่างยังไงอะช่องวันช่องบิ๊กฮะละคร คอนเสิร์ตเดอะสตาร์อีกพี่พี่บอยแบ่งร่างยังไงเหรอฮะชีวิต
เออนั่นน่ะสิครับไม่รู้เหมือนกัน
มี <laughs> มีเวลาหลับนอนบ้างไหมฮะ
อะไรนะครับ
เวลาหลับเวลานอนมีบ้างไหมฮะ
เออ มีมีฮะแต่น้อยน้อยนิดนึง
น้อยนิดนึง แน่นอนแต่ความสุขของถกลเกียรติคือการทำงานใช่ไหมฮะคุณบอยฮะ
แหมมันก็ทำงานด้วยแล้วมันก็ได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวด้วยล่ะครับ
อืม
อืม
แน่นอนพี่บอยครั้งแรกที่อยากจะเอา restage สำหรับสี่แผ่นดิน The Musical เนี่ยครั้งที่แล้วพี่บอยครั้งหลังที่ครั้งที่ทำ ครั้งก่อนจบไปที่กี่รอบจบ
ครั้งก่อน ครั้งที่ก่อนเนี่ยครั้งก่อนเนี่ยจบที่หนึ่งร้อยหนึ่งรอบ
หนึ่งร้อยหนึ่งรอบ
หนึ่งร้อยหนึ่งรอบ
อือหือ
ครับ
ซึ่งหลังจากหนึ่งร้อยหนึ่งรอบมันเป็นอะไรที่ปรากฏการณ์แปลก
ค่ะ
happening ที่แปลกคือว่าคนก็ยังมาเรียกร้องต่อเรื่อยๆ
ค่ะ
ใช่มันเป็นปรากฏการณ์แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ ก็มีหลายคนที่บอกว่าเนี่ยดูดิไม่ได้ดูอ้าว <laughs> มีเล่นไปตั้งร้อยรอบแล้วไม่ได้ดูแล้วก็ในขณะเดียวกันก็บอกว่าพอดีตอนนั้นติดนู่นติดนี่อะไรอะไรแล้วก็แล้วก็หรือหลายคนก็บอกโอ้อยากดูอีกอยากดูอีกนะครับแล้วก็
อืม
เราก็เลยคิดว่า มันมันน่าจะเหมาะเจาะครับมันน่าจะเหมาะเจาะเพราะว่ามันมีอยู่ มีเอ๊ะสักประมาณปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วจำไม่ได้ว่าเดือนไหนนะครับแต่ว่า เราได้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 เชิญเข้าไปรับรางวัลน่ะ
อืม
ที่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 วุฒิสภา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าทำละครเรื่องนี้แล้วเป็นปรากฏการณ์ อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โหมันนี่มันมันมันเกินเลยวงการบันเทิงอ่ะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของวงการบันเทิงมันอันละครเรื่องนี้มันเป็นปรากฏการณ์ของประเทศอะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเหมือนบางคนจะพูดคำว่าละครจบแต่เรื่องนี้ยังไม่จบแม้
อืม
อืม
กระทั่งเพลงของเออเพลงในเพลงที่ประกอบสี่แผ่นดิน The Musical เนี่ยกลายมาเป็นเพลงที่ทุกคนนำมาร้องในทุกช่องทีวีด้วยซ้ำไป
ครับ ใช่
อืม
ใช่ใช่ครับนั่นก็คือเพลงในหลวงของแผ่นดินซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วคือ บอกได้เลยว่าพอตั้งแต่ตั้งแต่แรกเริ่มที่ที่คุณแน่นคุณสราวุธแต่งเพลงนี้มาเนี่ยโอ้
ค่ะ
ฟังดูแล้วโอ้โหมันอันนี้อันนี้มันอันนี้อันนี้คือเพลงนี้คือใช้ได้ ใช้ได้ตลอดตลอดเวลาเลยอะนะครับเพราะว่ามันมัน relate ได้กับคนไทยทุกคนนะครับที่ที่เอ่อมี เอ่อทรงเอ่อที่ที่ที่ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ฮะต้องต้องถามคุณบอยอย่างนี้ว่าแน่นอนมันมันประสบความสำเร็จอย่างสูงสูงต้องใช้คำว่าสูงมากๆไปแล้วล่ะสำหรับ
ค่ะ
ครับ
เออสี่แผ่นดิน The Musical สำหรับหนึ่งร้อยหนึ่งรอบเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากนั้นบางคนบอกเฮ้ยการกลับมา
ครับ
restage ครั้งเนี้ยมันก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างหรือเปล่าจะมีอะไรไปไปไกลกว่าที่เราเคยเห็นหรือเปล่าคนไปดูตั้งหนึ่งร้อยหนึ่งรอบแล้วเนี่ยบางคนดูสองสามรอบเนี่ยคราวนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างฮะ
ครับ คือการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับในเรื่องของของของ casting นักแสดง
ค่ะ
อืม
นะครับในเรื่องของ casting นักแสดงเนี่ยเอ่อเอ่อ คือคือลูกลูกของแม่พลอยเนี่ยก็ได้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนกันกันบ้างนะครับเอ่อสองคนเห็นได้ชัดนะครับก็คือคุณไอซ์ศรัณยูเนี่ยจะมารับบท
อืม
อั้นนะครับลูกชาย ลูกชายของหนึ่งในลูกชายของแม่พลอยที่เป็นหัวสมัยใหม่
ฮะ
นะครับแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนอาเมน The Star สิบที่ออก
ค่ะ
ซึ่งสดใหม่มาจาก The Star สิบเนี่ยนะครับก็จะมารับบทออสลูกชายคนเล็ก
อืม
นะครับซึ่งซึ่งเหมือนกับว่ารักแม่แล้วก็อยู่กับแม่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ก็ผมว่าทั้งทั้งคู่เนี่ยครับมีมีทักษะในการร้องเพลงก็สูงมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ เอ่อเหมาะกับกับกับการร้องมิวสิควลได้อย่าง ได้อย่างมหัศจรรย์มากครับคือคือ
ค่ะ
อืม
คือไอซ์เนี่ยเป็นนักร้องที่ที่ที่ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วร้องเพลงเก่งอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
พอเราไม่ค่อยได้เห็นเขาเล่นละครเท่าไหร่นะ
ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราเห็นเขาเป็นนักร้องมากกว่าแต่แต่ว่าเขาทักษะทางการแสดงเขาสูงมากแล้วก็พอเขาเรียนมาด้วยนะเขาเขาเรียนละครเวทีอะไรต่างๆตอน
อืม อ๋อเขาเคยเรียนละคร
อืม
ที่เขายังเรียนอยู่
เวทีมาด้วย
ครับ
มหาลัยนะครับแล้ว
อ๋อ
แล้วทีนี้แต่เขายังไม่เคยได้ใช้อ่ะ
เออ
ใช่ไหมฮะแล้วแล้วแล้วพอมาคราวนี้เนี่ยการผสมผสาน เอ่อการร้องเพลงของเขากับการแสดงของเขามาอยู่ในมิวสิควลเรื่องนี้มัน มันสุดมากอะครับแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดคนที่เคยได้ไปดูเนี่ยจะจำได้ว่าตัวอั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วจะต้องมีมีเพลงเดี่ยวของเขาซึ่งเป็นเพลงที่พูดเรียกง่ายๆว่าแบบว่า กลับใจอ่ะรู้แล้วว่า
อืม
จริงๆแล้วมันที่ผ่านมามันคืออะไรแล้วฉันทำผิดมากฉันคิดผิดมากที่ทำไมฉันถึงไปคิดอย่างนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือแล้วก็ทำให้ทำให้ทุกสิ่งอย่างเป็นเป็นหนึ่งในตัวการที่ทำให้ทุกสิ่งอย่างนั้นมันล่มสลายแล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่ที่แสงที่เธอศรัทธาคือพูดถึงแม่แสงที่แม่ศรัทธานั้นจะกลับมาได้อีกครั้ง
ค่ะ
อืมครั้งแรกที่คุณบอยบอกเอ๊ะ ครั้งที่แล้วไม่ใช่ไอซ์ศรัณยูครั้งที่แล้วเป็นเออรู้สึกจะเป็นใครครับ
อืม
ตอนนั้นเป็นตุ่มตาม
น้องตุ้มตาม
เป็นตูมตาม
ครับ
บางคนบอกโอ้ตูมตามก็เล่นได้ดีอยู่แล้ว
อ่า
ใช
คราวนี้วันที่คุณบอยบอกเอ๊ะต้องเป็นไอซ์ศรัณยูเนี่ยเห็นอะไรในตัวเด็กคนนี้
่ คือคือไอซ์ลองลองมาดูก็เอ๊ะไหนลองดูซิไม่รู้เป็นยังไงก็ลองติดต่อดูไม่รู้จะอยากเล่นหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
หรือยังไงเพราะว่ารู้รู้ว่าเขาแบบว่า
คิวงานเยอะ
เขาก็งานเยอะใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าแล้วเขามาบอกอยากเล่นมาก
อืม
แล้วก็แล้วก็มาลองร้องเพลงให้ดู
ค่ะ
อืม
นะครับมาลองร้องเพลงให้เราดูว่าอันไหนเอ่อไหนลองลองให้ตัวเราลองร้องเพลงนี้ดู
ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหขนลุกแบบ ขนลุกซู่อ่ะ
อืม
มันมันมันใช่
อืม
คือคุณไอซ์เนี่ยเขาเคยสัมภาษณ์ไว้เลยเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ย
ครับ
คือละครเวที
อืม
เขาพูดเลยแต่ยังไม่เคยมีใครติดต่อเข้ามาสักทีหนึ่ง
ครับ
คุณคุณคุณบอยรู้ไหมฮะหลังจากนั้นอีกไม่ถึงปีคุณบอยก็ติดต่อเขาเข้าไป
เหรอครับ
อืม
ฮะ
โอ้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้
เขาบอกว่าเขาอยากจะทำมากเขารู้สึกเขาพร้อมที่จะทำละครเวทีแต่ไม่เคยมีใครติดต่อเข้ามาเลย
อ๋อครับ
เขาก็เลยเต็มที่กับละครเวทีตรงนี้อีกคนหนึ่งค่อนข้างจะเป็นน้องใหม่
ครับ
น้องอาเมน
ครับ
อาเมน
ครับ
เด็กคนนี้มาเล่นแทนใครฮะ
สิงโตปะคะ
คุณสิงโต
อ่าสิงโตสิงโตครับ
ทำ
ล่าสุดเลย
ทำไมต้องเป็นอาเมนนี่เดอะสตาร์ก็ไม่ได้เป็นติดหนึ่งในสามด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมฮะอันใหม่
ครับ ใช
ค่ะ
นี้
่ใช
ทำไมเด็กค่นนี้ไปถูกตาถูกใจคุณบอยยังไงฮะ
คือคือในระหว่างที่มองหาอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็เอ่อทีมงานที่ที่ทำ
อืม
The Star เนี่ยเอ่อก็มี ในระหว่างที่หาหาคนที่จะเล่นเป็นออสอยู่เนี่ย
ค่ะ
ช่วงนั้นก็คือก็คือรายการ The Star สิบก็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 ฉายอยู่ก็ก็ก็ออกอากาศอยู่แล้วก็มีทีมงานหลายๆคนก็บอกว่าน่าลองนะอาเมียนเสียงเพราะมากเลย
อืม อืม
ค่ะ
แล้วผมก็บอกจริงเห
อืม
อืม
รอแล้วจะเล่นได้เหรอแล้วจะ acting ได้ไหม หลายคนก็บอกว่าเอ่อรับรองว่าร้องได้แต่ acting เนี่ยไม่รู้
<laughs> เสียงเขาดีจริง
บอกว่า acting น่าจะปวดหัวอยู่บอกอ้าวเหรออ่ะไหนไหนลองดูดิเราก็อ่ะไหนลองดูก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะรู้ว่าโอเคเสียงน่าจะดีแต่ว่าไม่ได้คาดหวังเรื่อง acting
แล้ว
ค่ะ
ปรากฏคุณเชื่อไหมพอมาลองดูแล้วแบบ เฮ้ย
ทำได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนว่า
อืม
อืม
คือ คือด้วย acting เนี่ยเข้ามากับเพลง
อืม
acting เนี่ยเข้ามากับเพลงความที่เขาเป็นคนเรียน voice
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็เสียงเสียงนี่เพราะมากเสียงเพราะมากเสียงเสียงแบบว่าเอ่อนุ่มแต่มี support
อืมอืม
นะครับเสียงนุ่มเพราะมีแต่มี support แล้วก็พอพอมาผสมผสานกับได้ได้ฝึก acting เข้าไปอีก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 ก็พอสมควร
อืม
ค่ะ
นะครับโอ้โห มัน มันมันเหมาะสมที่จะเป็นเป็นลูกที่ลูกคนสุดท้องที่ที่แม่รักที่สุดอะที่อ้อนแม่ที่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ฉันจะอยู่ข้างแม่เขามีเขามีเพลงเดี่ยวของเขาคือฉันจะอยู่เคียงข้างเธออะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
ต้องไปดู
มัน
ครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็ขนลุกซู่อีกเหมือนกัน
อืม
ค่ะพี่บอยขาส่วนอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวแสดงที่หลายๆคนมองอยู่ก็คือแม่พลอยตอนเด็กซึ่งยังไม่เปิดโผเลยว่าเป็นใครอันนี้พอแย้มๆได้ไหมคะ
คือคือไม่พลอยตอนเด็กก็คือต้องเป็นเด็กใหม่อยู่แล้วครับคือ
ค่ะ
ครับ
คือคือจะบอกชื่อไปคุณก็ไม่รู้จักกันอยู่ดี
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าเพราะว่าก็ต้องเป็นเด็กก็ต้องเป็นเป็นเป็นรุ่นเด็กนะครับเอ่อที่ที่ที่จะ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 ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่
ค่ะ
อืม
รับบทหนักหน่วงอยู่เพราะว่าต้องมาร้องเพลงในหลวงของแผ่นดิน
อ๋อ
ค่ะ
นะครับเป็นเพลงที่คนกดจับจ้องกันอยู่นะครับว่ายังไง
เห็นใน เห็น
อืม
นะครับ
ในไอจีลูกสาวพี่บอยสองคนก็มา cast ด้วยเหรอฮะ ฮะ ระดับลูกสาวถกลเกียรติยังต้องมา cast อีกเหรอฮะ
ต้องให้เขาได้ประสบการณ์ครับต้องต้องให้เขาได้ประสบการณ์
ค่ะ
ครับ
อันนี้
นะฮะเอ
อัน่
อต้องให้เขาได้ประสบการณ์
อันนี้เรื่องจริงเหรอพี่ลูกสาวพี่ก็ต้องมา cast เหรอคุณบอย
อ้าวถ้าเขาอยากเล่นเขาต้องมา cast สิครับ
อ่
เขาก็
อืมคือ
า
คือเขา
ไม่มีการแบบพิเศษกว่าคนอื่นเลย
เขาก็มา cast เหมือนคนที่มา cast ปกติอย่างนี้เลย
ใช่ฮะแล้วก็ไม่ติดด้วยครับ
ไม่ติดด้วย
โอ้ย
ตายสงสาร สงสารเป็นถึงลูกถกลเกียรติวีรวรรณมานั่ง cast เหมือนเด็กปกติ
ครับ
เออ
ก็เห็นคุณแม่ของน้องเขาอะ
เออ
พาน้องมา cast แล้วก็มานั่งรอ cast เหมือนเด็กปกติบทสรุปคือไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
โถพี่บอยใจร้ายจัง
คือ คือไม่ได้คือไม่ได้ใช่ไหมครับพี่บอย
อะไรอะไรนะครับ
ไม่ได้คือไม่ได้ใช่ไหมครับพี่บอย
ไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้ฮะไม่ได้คือไม่ได้
ซึ่งคุณพ่อเป็นคนตัดสินเองเนี่ยแหละนะฮะ
คือก่อนจะถึงพ่อเนี่ยมันมีทีมงานก่อนอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
มันมีทีมงานอยู่แล้วทีมงานก็ไม่ผ่านแล้วอ่ะ
โอ
อ๋อ
อืม
พี่บ้อยใจร้ายมากเลยว่ะ
มาถึงพ่อจะผ่านได้ไงอ่ะ
พี่บอยใจร้ายอ่ะ ให้หลานไปนั่งต่อแถวเหมือนเด็กด้วยนะนึกออกมาเหมือนเด็กที่มาแคสทั่วไป
ก็คือ cast เหมือนปกติทั่วไป
ถูก
เออโอ้โ
ใช่ใช่
อืม
ห
ต้องต่อแถวแล้วก็ปรากฏว่า
อืม
<laughs> เขาบอกว่ามีมีเอ่อมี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 เพื่อนคนหนึ่งเขาเขาไปเขาไปไปเขาไปนั่งรออะไรที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็
ค่ะ
ปรากฏว่ามีพ่อแม่ของเด็กที่ไปแคสเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
พูดกัน
อืม
อ่า
คุยกันนะครับแล้วก็เอ่อเอ่อบอกว่าลูกเขาเนี่ยไปแคสเอ่อสี่แผ่นดินแล้วก็ถามกับเอ่อลูกผม
ค่ะ
ครับ
ว่านี่เธอพ่อเธอเป็นเจ้าของโรงละครทำไมเธอไม่บอกพ่อเธอให้เธอได้เล่นล่ะ
บทสรุป
ปรากฏว่าลูกสาวผมลูกสาวผมก็ตอบไปว่าพ่อเราไม่ชอบหรอกคอร์รัปชันเนี่ย
เอ
นี่ไง
เออ
อ
นี่ไง
ไม่เล่นหรอกจะทำอะไรก็ต้องทำได้ด้วย
เออ
อืม
ตัวเอง
ครับ
คือก็บอกเลยบอกว่าเขาก็เอาลูกเขาไป cast เหมือนคน
ก็เหมือนคนทั่วไปก็คือต้องต่อคิวอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วเนี่ย เพิ่งเพิ่งได้คำตอบมาว่าลูกสาวก็ไม่ได้ด้วยนะครับไม่
เออ
ผ่านด่านมาไม่ถึง
ตรงไปตรงมา
เอาอย่างนี้อีกสองคนที่หลายๆคนจับตามองเขาบอกว่าคนนี้นับวันมันยิ่งหล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้นแล้วสองคนนี้อยู่ดีๆมันก็หล่อแบบหล่อเป็นอันดับต้นๆคือคุณอาร์เดอะสตาร์คุณกันเดอะสตาร์เขาบอกคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของทั้งสองคนนี้ได้อย่างชัดเจนเลย
อืม
ใช่ใช่ครับ
มันหล่อขึ้นเยอะมากเลยคุณบอย
คือคือเขาผมว่าด้วยด้วยด้วยความเข้าใจและเข้าถึงบทนะครับแล้วเขาก็โตขึ้นกันทั้งคู่นะครับมันมัน
ค่ะ
เอ่อมันมีความเปล่งประกายอะไรขึ้นมาแล้วคือคือบทเนี้ยเหมาะเอาเอาเอาพูดถ้าพูดถึงบทอ้นเนี่ยเหมาะกับเหมาะกับอามากอะเป็นบทที่เขาแบบว่าเกิดมาเพื่อเล่นบทนี้ผม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็คือ คือยังไงก็โดนอ่ะแล้วแล้วในในในแต่ละท่วงทีโดยเฉพาะฉากที่เขาติดคุกและแม่ไปเยี่ยมเนี่ยโอ้โหมัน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 สุดยอดมาก
อืม
ค่ะ
ครับยังไงก็โดนในขณะเดียวกันอันนี้ต้องความแพรวพราวของคุณกันนภัทรเนี่ย
อืม
ค่ะ
นับวันยิ่งแบบโอ้ยพอเจ้าคุณทูลหัวแพรวพราวอะไรประมาณอะไรแพรวพราวอะไรปานนั้น
ค่ะ
นะครับคือเขาจะมีความกรุ้มกริ่มเขาจะมีความอะไรต่างๆผมว่าด้วยประสบการณ์
ค่ะ
อืม
นะฮะด้วยประสบการณ์แล้วก็ตอนตอนที่เขาเล่นสี่แผ่นดินครั้งแรกเนี่ยเป็นละครเวทีเรื่องแรก
อืม
ของเขาพอหลังจากนั้นเขาก็เล่นมิสไซงอนซึ่งบทมันหนักกว่ากันเยอะ
อืม
นะครับพอเขากลับมาสี่แผ่นดินนี้โอ้โหคราวนี้ความแพรวๆอะไรใส่เข้าไปเนี่ย เอ่อมันมันมันดีมากอ่ะแล้วแล้วผมก็สนุก กับการที่เอาอีกใส่นี้ดิอะลองอันนี้ดิอะลองอันนั้นอะลองอันนั้นอะลองอันนี้
อืม
นะฮะเพลงเพลงที่เพลงบางเพลงที่คุณคิดว่าคุณเคยได้ยินแล้วที่เขาร้องอ่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
คุณลองไปฟังเขาร้องอีกทีดิมันจะได้ยินมากขึ้นอ่ะ
อืม
ครับ
อืม
คือมันจะอิ่มเอมมากขึ้นมันจะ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  มันจะมีเมสเสจอะไรมากขึ้นมันจะมีความรู้สึกอะไรมากขึ้นมันมี มันมีมันมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
แล้วมันมันได้ยินเนื้อร้องในแต่ละคำแต่ละเมสเสจที่ที่ที่ต้องการจะบอก
อืม
เอ่อเอ่อออกมาเนี่ยได้ได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
และ
อืม
เรียกว่า
แน่นอนหลายๆคนจับตาดูแม่พลอย
ค่ะ
แม่พลอยตอนนี้ไล่คุณจิ๊บเบญจนันท์เหรอฮะคุณบอยฮะ
ครับครับ
คุณจิ๊บเบญจนันท์อักษรนันท์นางเป็นใครอะไรยังไงมาจากไหน
ครับ คือคือคือจิ๊บเนี่ยเขาเอ่อเขาเป็นหนึ่งใน ensemble ของเลือดขัตติยา
อืมอืม
ค่ะ
นะครับเอ่อหมู่มวลที่มาเล่นเป็นหมู่มวลนะครับแต่แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยเขาเคยเล่นละครโทรทัศน์อยู่สักพักหนึ่งนะครับ
ครับ
เอ่อเอ่อแล้วก็เอ่อ แล้วก็หายหน้าหายตาไปแล้วก็อยู่ดีเขามา cast ตอนตอนตอนเป็น ensemble ของเลือดขัตติยา
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นว่า
อืม
เด็กคนนี้แบบว่า มี หน้าตาน่ารักมี personality ที่ดีแล้วก็ในขณะเดียวกันเขาก็เสียงร้องเขาก็ดีด้วยไหนลองมา
ค่ะ
cast ดูซิ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปรากฏว่า ดีอ่ะ
ดีเลย
ดีอะครับดีครับแล้วเขาเขามีความเขามีความเป็นนางเอกอ่ะ
ค่ะ
เขามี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 เอ่อลักษณะอะไรต่างๆของความเป็นนางเอก ที่ที่ที่เหมาะกับแม่พลอยแล้วก็คือ
อืม
บทนี้มันต้องมีความเป็นคู่
อืมอืม
ค่ะ
chemistry ของของของเขากับกันมันต้องเข้ากันได้ดีอะครับแล้วก็ผมว่าอันนี้อันนี้ก็ก็ก็มีมานะครับ chemistry ก็ก็มีมาดีนะครับว่าว่า
อืม ต้องง่ายๆ
อืม
ละครเวทีนี้เราสังเกตอยู่อย่างหนึ่งปุกโกะ
ค่ะ
คือคนที่เป็นนางเอกเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมาจากการเป็นนางเอกถูกต้องไหมฮะอย่างที่คุณบอยบอกว่าเนี่ยน้องจิ๊บเนี่ยเมื่อก่อนเป็นหมู่มวลซึ่งอาจจะไม่ได้บทเด่นด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมคุณบอยฮะ
เออ
ครับใช่
ซึ่งเป็นหมู่มวลของคนกลุ่มหนึ่งที่ในเลือดขัตติยา
ครับ
อือฮะ
วันนี้ก็มีโอกาสขยับขึ้นมาเป็นนางเอก
ก็ได้รับโอกาสจากคุณบอยเหมือนกัน
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าละครเวทีนี่คือนี่นี่คือเสน่ห์ของของละครเวทีหรือเปล่าคุณบอยว่าใครก็สามารถขยับขึ้นมาเป็นตัวต้นๆได้
ใช่คือขอให้คุณมีความสามารถขอให้คุณมีขอให้คุณมีมีคลิก
อืม
ไม่รู้มีความหนักแน่นในความในความที่เวลาอยู่บน stage แล้วคุณ
ค่ะ
อืม
น่าดูอ่ะผมจะบอกให้ว่าอ่ามีอีกคนหนึ่งที่อ่าคุณอาจจะไม่รู้คุณผมว่าคุณไม่รู้แน่
อืม ฮะ
ค่ะ
ๆซิลวี่ครับซิลวี่เดอะสตาร์
อืมซิวี่
เออ
นะครับ
ฮะ
เป็น ensemble ของเรามาตั้งแต่มิสไซงอนแล้วก็มา
อ๋อ
เออ
เลือดขัตติยา
อ๋อเหรอ
มา ใช่แล้วแล้วฝึกฝนเลยฝึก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 กับการเป็น ensemble เนี่ย
ค่ะ
วันนี้เนี่ยครับในเรื่องนี้ในสี่แผ่นดินเนี่ยเขารับสองบทใหญ่เลยนะคือแม่แช่มแม่ของแม่พลอย
อืม
นะครับ
อืม
มาออกมาตอนแรกเลยนะครับแล้วก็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 ซึ่งเป็นบทที่ที่ที่เด่นมากเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าต้องต้องต้องพาแม่พลอยเข้าวังเพื่อมาให้เสด็จเลี้ยงดูแล้วก็แล้วก็ออกไปแล้วแล้วแล้วเธอก็เสียชีวิต
อืม
นะครับแล้วแล้วหลังจากนั้นในท้ายกลางๆเรื่องเธอออกมาอีกทีเป็นเป็นลูซิลครับเป็นเป็นภรรยาต่างชาติของ
ค่ะ
อืม
ของของของอันของคุณไอซ์ศรัณยูครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
เพราะแล้วเล่นสองบทเลยครับแล้วแบบว่า
ครับ
แตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิง
อืม
ก็ทำได้
อืม
ซิลวี่แล้วซิลวี่เก่งแล้วซิลวี่เก่งมากเพราะว่าเพราะว่าคือเขาถูกฝึกมาจากความเป็น
ด้วยด้วย ค่ะ
ensemble
อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วพอแล้วแล้วแล้วเราก็เห็นว่า ในตัวเขาเขาเขาผู้หญิงคนนี้มีอะไรในตัวเยอะมากนะครับแต่
ค่ะ
ฮะ
แต่ตอนนั้นเขายังแต่ช่วงแรกๆเขายังเด็กไปที่ว่าเขาจะเอาอะไรออกมาแล้วปรากฏว่าพอเขาได้ฝึกจากมิสไซงอนแล้วก็ฝึกมาจากเอ่อเลือดจติยา
ค่ะ
ครับ
เรารู้เลยว่าคนนี้เอ่อต่อไปจะรับบทเด่นได้
อ่า
พี่บอยคาดหวังไว้กี่รอบนี่ครั้งนี้
โอ้อันนี้ก็ไม่ทราบได้เลยครับ
ครับ
นะก็ต้องก็ต้องอยู่ที่ผู้ชมครับก็ต้องอยู่
ค่ะ
ครับ
คำถามหนึ่ง
ที่ผู้ชมว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็
คำถามหนึ่งบางคนบอก
สถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ก็เลยไม่รู้ว่า
จะเป็นยังไง
<laughs> น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
คุณบอยฮะต้องถามอย่างนี้ว่าบางคนบอกเอ๊ะครั้งที่แล้วเราก็เสียเงินไปดูแล้ว
ค่ะ
อืม
ครั้งนี้ทำไมต้องเสียเงินไปดูอีก
ค่ะ
ทำไมต้องเสียเงินไปดูอีกนะครับผมจะบอกว่าคือคือ ผมว่า ในในในช่วงเวลานี้นะครับ คุณคุณไปดูเนี่ยคุณจะคุณจะได้ยินอะไรมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ผมว่าคุณคุณจะจะ relate อะไรได้มากขึ้นนะครับจะได้ยินอะไรได้มากขึ้นนะครับเอ่อไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรทั้งอะไรมากมายเลยนะครับบทเบิดเอ่ออะไรยังไงไม่ได้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากอะไรอะไรอะไรเท่าไหร่เลยแต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากว่า
ค่ะ
เอ่อ บางทีแล้ว คนคนคนเราบางทีไม่ค่อยให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์
ค่ะ
อืม
นะครับประวัติศาสตร์จะชอบคิดว่าเป็นเรื่องเก่า
อืม
ค่ะ
อืม
เรื่องล้าสมัยจริงๆไม่ใช่ประวัติศาสตร์เนี่ยเป็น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 สิ่งที่เป็นรากฐานสร้างรากฐานแล้วก็เป็นหลักเป็นฐานแล้วก็มันน่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตให้เราที่ฉุกคิดว่าเราเคยมีบทเรียนอะไรมาแล้วบ้าง
ค่ะ
อื
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ตรงนี้ผมผมคิดว่า
ม
ละครเรื่องนี้มันมันก็เป็นมันก็เป็นละครที่อิงประวัติศาสตร์นะครับแล้วมันก็เห็นอยู่ว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้นเป็นมาอย่างไง
อ่ะ
อืม
เอ่อเป็นมาช้านานยังไง
อืม
ครับ
นะครับแล้ว
ครับ
เราจะ
ก็เอ่อก็ก็น่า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 ไปดูครับแล้วก็เอ่อเป็นผมว่าเป็นการเตือนสติ
อืม ฮะ
ค่ะ
เราจะเริ่มรอบแรกวันที่เท่าไหร่ฮะ
เหมือนเดิม อ่าสิบเจ็ดกรกฎาคม
สิบเจ็ดกรกฎาคมในการ
สิบเจ็ดกรกฎาคม
restage รอบแรกของเออสี่แผ่นดิน
สี่แผ่น
The
สี่แผ่นดิน
ดิน
Musical
ครับ
แน่นอนว่าครั้งนี้ถ้าถึงร้อยก็ถึงละ
<laughs>
ยังไม่กล้าฝัน
โอ้ยยังยังหรอกครับยังไม่กล้าฝันครับยังไม่กล้าฝัน
ยังไม่กล้าฝันคุณบอยฮะตอนนี้แน่นอนคนจะถามถ้าสมมติจะมองถึง จี เอ็ม เอ็ม วัน จะมองถึงช่องบิ๊ก
ค่ะ
หลายๆคนถามคุณบอยมีโปรเจกต์อะไรใน จี เอ็ม เอ็ม วัน ช่องบิ๊กบ้าง
อุ้ยมีที่ แต่เราอุบไว้ก่อนเอาบอกบอกตรงเลยว่ามันยังยังยังไม่ <coughs> ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มที่จะที่จะสู้นะ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่เริ่ม
ครับเพราะว่าบอกตรงๆเลยพูดตรงๆเลยว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ความใหม่ของ industry แบบนี้เราเราขอเราขอ play safe ไว้สักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะอีกสักพักหนึ่งครับอีกอีกไม่กี่เดือนนะครับอีกเดือน
อืม อืม
ครับ
สองเดือนนี้แหละครับจะได้เห็นอะไรใหม่ๆคือตอนนี้ยังเป็นความมันจะเอ่อยังเป็นรายการที่เป็น rerun อยู่
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำอะไร ใหญ่โตไปณตอนนี้เนี่ยผมว่ามันจะเลือดออกเยอะนะครับพูด
อืม
อืม
กันตรงๆในเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
อืม
นะฮะแต่แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันมันมีของดีๆรออยู่แน่นอนนะครับแล้วก็เอ่อมันจะเป็นมันจะเป็น ช่องโทรทัศน์สองช่องใหม่ที่ที่จะให้สาระและแล้วก็บันเทิงกับกับผู้ชมได้อย่างดีเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
แน่นอนว่า จี เอ็ม เอ่อของเราเนี่ยก็จะมีทั้งช่องบิ๊กแล้วก็ช่องวันจะเปิดตัวอีกไม่กี่เดือนนี้นี่คือขอบอกว่า
ครับ
ใช่ครับ
คุณอดใจกันสักแป๊บหนึ่ง นะฮะ
อะไรอะไรนะครับ
เราต้องอดใจกันสักแป๊บหนึ่งสำหรับการเจอตรงนี้บางคนบอกเอ๊ะทำไมของเรายังไม่เห็นจะเริ่มไปทำอะไรกันเลย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ต้องอีกแป๊บหนึ่งคุณบอยเตรียมไว้เยอะอยู่แล้วตอนนี้
ครับ ฮะ มีมีรายการดีๆเยอะมีรายการดีๆเยอะมีซิทคอมสนุกสนุกเยอะโอ้
ฮะ
ครับ
ยเปิดโผมานี่แบบว่าน่าดูมากอ่ะ
ค่ะ
ละครใหม่ๆก็มีเกิดขึ้นมาด้วย
อะไรนะครับ
ละครใหม่ๆก็จะมีเกิดขึ้นมาด้วย
ละครแน่นอนครับละครแน่นอนครับ
นะครับ
ละครใหม่ก็แน่นอนครับแต่ว่ามันจะต้องค่อยๆมามันจะต้องค่อยๆมานะครับมันจะเป็นมันจะเป็น
คุณต้องดู
step มันจะเป็นทีละ step นะครับเพราะว่าเพราะว่าผมว่ามาเปรี้ยงเลยทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวดูกันไม่ทัน
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งไม่อยากจะเชื่อว่าคอนเสิร์ตสิบปีเดอะสตาร์ตอนนี้ปาไปกี่รอบแล้วฮะคุณบอย
สามครับ
สามรอบแล้ว
โอ้โห
บางคนถามรอบสี่จะทำไหมฮะ
ไม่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 ละครับเออไม่มีไม่มีเวลาแล้วครับ
สามรอบแล้ว
เต็มที่แล้ว
คุณบอยเป็นยังไงบ้างกับเดอะสตาร์เคยคิดบ้างไหมว่าโอ้โหมันจะได้ตอนแรกบอกคุณบอยกะรอบเดียวจบ
ใช่
ตอนแรกคุณบอกบอกรอบเดียวพอแล้วเพราะมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ยาวนานพอสมควร
ครับก็คิดคิดว่าน่าจะรอบเดียวเพราะว่าก็ไม่รู้ไม่ได้ไม่ไม่รู้เหมือนกันคือเราเราเราเวลาทำอะไรอย่างนี้เราไม่กล้าคิด
ค่ะ
อะไรที่มันเกินเลย
อืม
นะครับเราไม่อยากจะคิดอะไรที่มันเกินเลยนะครับเอ่อรอบเดียวแต่ว่าเต็มภายในวันเดียวนี่ก็ตกใจมาก
ค่ะ
อืม
ก็ตกใจมากแล้วก็แล้วก็เอ่อ เอ่อพอมารอบสองก็เต็มอีกแล้วก็ฮะอะไรอ่ะ
อืม
มันยังไงคือยังไงกันเนี่ยนะครับก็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 เอ่อก็เลยคิดว่าอ่ามีรอบสามแต่สุดท้ายแล้วเพราะมันมันไม่มีเวลาตรงไหนแล้วที่จะไปที่จะมีมีรอบอื่นได้อีกนะครับ
สรุปแล้วสะขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะฮะสำหรับสามรอบรอบละหมื่นคนนะฮะ
ครับ โอ้
อืม
รอบละหมื่นคนนะฮะ
นี่รอบละหมื่นคน
เพราะว่าจัดที่ Impact ถูกต้องไหมครับคุณบอยฮะ
เออ
อะไรนะครับ
จัดที่ Impact นะฮะ
Impact Arena ครับผม
หนึ่งหมื่น
หมื่น
อืม
คนเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคนที่มีบัตรคุณถือบัตรดีๆไม่มีรอบสี่แล้วปีนี้โปรเจกต์ของ
คน
Exact Scenario จะใหญ่ๆเนี่ยละครเวทีจะมีน้องบี้สุกฤษฎิ์มาเล่นในเมืองไทยบ้างไหมฮะ
ยังครับยังครับยังครับ
อืม
เอ่อช่วงนี้บี้เขาก็เอ่อฝึกฝน
ครับ
เอ่ออะไรยังไงแล้วก็เป็นเป็น พักสักนิดนึงนะครับแล้วก็แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผลงานเอ่อน่าจะมีผลงานเอ่อเพลงแล้วก็ผลงานละครโทรทัศน์ออกมาอีกไม่ช้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม อืม
อดใจนิดนึงนะคะ
เขาบอกว่าเด็กใหม่ที่คุณกำลังจะปั้นตอนนี้เป็นแกงส้ม
เอ่อแกงส้มเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงมากทั้งในด้านการร้องเพลงแล้วก็ในด้านดนตรีแล้วก็ในด้านการแสดง
อืม อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้เขาก็เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเอ่อมีความ รอบด้านอยู่
อืม
ค่ะ
นะฮะขอให้รอดูละครโทรทัศน์เรื่องฝันเฟื่อง
ซึ่งคุณเจี๊ยบ
อืม
ที่เขาเล่นกับพุทธเขาเล่นกับ
ศพ นี่ไงน้อง้พุทธน้องพุทธอืมอืม
โอ คุณพุทธคุณพุทธ
นะครับแล้วโอ้โหแบบสนุกมากอ่ะมันมีมีพุทธมีพุทธกับจุ๋ยแล้วก็แกงส้มกับโม
อืม อืม
อืม
อืม
ขอบอกว่าคุณเจี๊ยบโสภินภาเป็นผู้จัดด้วยถูกต้องไหมฮะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
แม่คุณนายเจี๊ยบ
น่าติดตามมาก
ต้องเรียกคุณนายเจี๊ยบแล้วเดี๋ยวนี้
นายเจี๊ยบสนุกมาก
อืม
สนุกสนุกมากครับสนุกมากเลยเป็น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 แบบว่า เอ่อพล็อตเอ่อปลอมตัวเอ่อเอ่อคนรับใช้ปลอมตัวเป็นนาย
อืม
นายก็นึกสนุกด้วยเลยปลอมตัวเป็นคนใช้อะไร
ค่ะ
อืม คุณบอยสังเกตหลังๆนี่คุณบอยจะไม่ได้ปั้นดาราอย่างเดียวแล้วคุณบอยจะปั้นผู้จัดละครมาเยอะแยะเลยตอนนี้เขาบอกนักแสดงของ Exact ทำไมกลายไปเป็นผู้จัดละครคุณอ้อมก็เป็นแล้วคุณเจี๊ยบก็เป็นแล้วคุณพิมพ์ก็เป็นแล้วคุณกัปตันเป็นยังฮะ
คุณกัปตันเขาเขาเขาจับคู่กับคุณพิมพ์ฮะ
อ๋อคุณกัปตันกับคุณพิมพ์แล้วมีใครอีกครับตอนนี้ คุณป้องณวัฒน์
เอ่อ กัปตันเขาเป็นผู้กำกับครับ
อ๋อ
อืม
กัปตันเขาเขาจะเป็นผู้กำกับนะฮะแล้วแล้วคุณพิมพ์เป็นผู้จัดครับ
คุณมอสก็เป็นผู้จัดรายการไปแล้ว
อืม
ครับฮะ
ตอนนี้ตอนนี้คุณบอยพยายามจะปั้นผู้จัดหน้าใหม่เยอะแยะไปหมดเลย
คือคือจริงๆแล้วผมว่ามันถึงถึงเวลาของของคนคนเหล่านี้เขาอยากด้วยไม่ใช่ไม่ใช่แค่เราจะอะไรยังไงแต่เขาอยากเขาถามมา
อืม อืม อืม
เออเราก็เลยบอกเอ้ยดีดีมันเป็นโอกาสที่ดีมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับแล้วก็ยิ่งยิ่งเอ่อช่องทางมันมีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าน่าลองแล้วว่าผมว่ามันก็เป็นเป็นอะไรที่แบบเออสร้างรากฐานให้กับให้กับชีวิตช่วงชีวิตของเขาอีกช่วงหนึ่ง
อืมอืม
นะครับคือคือก่อนหน้านี้ในความเป็นนักแสดงเขาก็วางรากฐานของเขาเอาไว้ ในช่วงชีวิตหนึ่งไว้นะครับแล้วก็แล้วก็พอมาโตพอโตขึ้นตรงนี้มันก็เป็นอีกช่วงชีวิตหนึ่งผมว่าก็น่าจะดีนะผมว่าก็น่าจะดีถ้าเผื่อเขาทำได้แล้วถ้าเผื่อเขาอยากทำเอาเอาเป็นเอาเอาเป็นว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่ออยากทำแล้วมีความ
อืม
ใฝ่รู้ใฝ่ที่จะทำแล้วก็ตั้งใจจริงเนี่ยมัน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 น่าจะทำได้เพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ในวงการนี้มามันเห็นอะไรกันมันเราเราเห็นกันเยอะแยะครับ
อืม
อืม
แสดงว่าตอนนี้คุณอ้อมก็มีละครเรื่องหนึ่งคุณเจี๊ยบก็มีเรื่องหนึ่งอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่
โอ้โหนี่
อ
เยอะมา
แหละฮะ
ืม
ก
เป็นยังไงปุ๊กโกะไปขอเป็นผู้จัดปุ๊กโกะหน่อยไหมหลังจากที่
ขอไปเป็นนักแสดงดีกว่าค่ะพี่
อ๋อเหรอ หล่อนโมหน้ามาเป็นล้านๆเนี่ยพี่บอยดูสิ
ขอไปทำนะขอไปแสดงด้วยนะคะพี่บอย
ไปถลกหนังหน้ามาเป็นล้านไปขอคุณบอยเล่นละครซะ
ครับครับ
เดี๋ยวจะไปขอละ
อืม นะต้องไปขอหน่อยขอบคุณคุณบอยขอให้ฝากอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับการ restage ของสี่แผ่นดิน The Musical ครั้งนี้ฮะคุณบอยฮะ
ครับครับผมครับผมขอบเอ่อเอ่ออะไรอะไรนะครับ
ฝากหน่อยไหมฮะ
อ๋อครับผมเอ่อครับอยากให้อยากให้มาดูกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาดูนะครับใครที่ยังไม่เคยมาดูสี่แผ่นดินอย่าอย่ามัวรีรอเพราะว่าเพราะว่า เอ่อยังจำได้ไหมกับการที่ตอนไม่ได้มาดูแล้วคนก็พูดถึงว่ามันดีขนาดไหนแล้วเราก็พลาดไปนะครับอันนี้ก็อย่าพลาดกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีหลายคนที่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 บอกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับคราวนี้ก็อย่าพลาดนะครับมาดูกันสำหรับแล้วสำหรับคนที่ที่เคยดูแล้วนะครับ ครั้งนี้กลับมาใหม่มันมันมีความสดใหม่ขึ้นมากนะครับแล้วก็ผมว่ามันมันมันจะได้ยินอะไรเยอะขึ้นนะครับจากจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเอ่อเอ่อในบ้านเมืองเรานะครับมันผมว่ามันเป็น
ค่ะ
มันเป็นละครที่จะจะ สามารถเตือนสติเราได้และในขณะเดียวกันเป็นความหวัง เป็นละครที่เป็นความหวังของเราได้
อืม
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ครับ
โอเคขอบคุณคุณบอย ถกลเกียรติครับ
ครับผมขอบ
นะครับ วันหลังแวะเวียนมาเจอกันที่แฉแต่เช้าบ้างนะคุณบอยฮะ
โอเคครับ
นะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณบอยฮะ
ขอบคุณครับพี่บอยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ